กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุด ว่านหางช้างหรือว่านเพชรหึง เป็นกล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุด ซึ่งในธรรมชาติค่อนข้างที่จะพบได้น้อยมากนะครับ มีดอกสีเหลืองอมเขียว มีจุดสีน้ำตาลแดง จะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ซึ่งดอกช่อนี้ถ้าท่านผู้ชมมาที่สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แม่ริมเชียงใหม่แห่งนี้ ก็จะได้เห็นช่อดอกนี้นะครับ กล้วยไม้ช่อนี้อยู่ในเรือนกล้วยไม้และเฟิร์นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มีโอกาสมา ผมก็ถ่ายแบบซูมชัดๆให้เห็น แม้แต่เกสรและจุดเล็กๆบนกลีบดอก ก็จะได้เห็นกันอย่างชัดๆไปเลยครับ ช่อดอกขนาดใหญ่นี้อยู่ตรงกลางของทางเดินพอดีนะครับ เวลาเดินก็พยายามอย่าไปโดนช่อดอกเขานะครับ ก็ก้มลงเยอะๆ หรือว่าจะเดินอ้อมไปทางอื่นนะครับ ก็ คนอื่นที่มาทีหลังก็จะได้เห็นความสวยงามของเขาอยู่นะครับ ถ้าเราช่วยกันระมัดระวังอย่าไปโดนเขาก็จะสามารถมองเห็นช่อดอกนี้ได้อีก2 เดือนนะครับ ธรรมชาติสร้างสิ่งสวยงามเหล่านี้ เพื่อจะลงโลกของเราให้น่าอยู่และมีความสุขครับ